อย่างในเขต ถ้าพูดถึงเคเบิลทีวีกับ satellite TV เนี่ย คือผมแจกตารางให้ทุกท่านนะฮะลองศึกษาดูตัวเลขพวกนี้ก็โดยปกติก็ไม่ค่อยได้เปิดเผยเท่าไหร่ ตัวเลขคนครัวเรือนไทยเนี่ยที่ดูโทรทัศน์จากเคเบิลทีวีกับ satellite TV เนี่ย ในหัวเมืองเนี่ยมันเกิน 50% แล้ว นะครับในกรุงเทพเนี่ยประมาณสัก 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ที่มันน่าสนใจมากๆคือจานดาวเทียม ในเขตชนบท โตขึ้นทีเป็นล้านจาน ซึ่งนั่นหมายความว่าในจานเนี่ยมันสามารถรับโทรทัศน์ได้เป็นร้อยๆช่อง ก็ตอนนี้มันก็เกิดภาวะของ สังคมที่มันมีความต้องการแล้วมันก็สามารถสนองความต้องการได้นะครับ คือมันไม่ผิดหรอกที่คนจะทำเพลงลูกทุ่งอ่ะหรือทำบันเทิงไม่ผิดหรอกผมก็เห็นนักวิชาการ พวกในสายปฎิรูปสื่อชอบพูดเหลือเกินว่าจะต้องมีสาระ ที่มันไม่จำเป็นต้องมีสาระหรอกเป็นความบันเทิงก็ได้ ความบันเทิงศิลปะเนี่ยมันก็ช่วยจรรโลงชีวิตมันไม่จำเป็นต้องเป็นข่าวสาระความรู้ยัดเยียดใส่คนหรอก ผมมันดีใจมากที่มีโทรทัศน์เป็นร้อยช่องมีวิทยุชุมชน พันสถานีที่เปิดเพลงลูกทุ่งเปิดเพลงเก่าเปิดเพลงสารพัดอยากจะฟังอะไรอยากจะดูอะไรก็ได้ดูหมดอ่ะ อยากจะเชื่ออะไรคุณก็ดูไปไม่มีว่าอะไรนะคนนี้อยากจะดูช่อง สีแดงนั่งดูไปเถอะไม่เป็นไรหรอกผมว่าในที่สุดก็ balance กันเพียงแต่ว่าไอ้เนื้อหาที่เอาเข้าไปเนี่ย มันเหมาะสมเหมาะควรไหมอย่างเรื่องความรุนแรงเรื่องการหมิ่นประมาทพวกนี้ไอ้พวกนี้ต้องมีคนต้องมีกำกับต้องมีกฎหมายต้องมีอะไรคอยกำกับแต่ว่าโดยถ้ามันเสรีแล้วเนี่ยนะโดยสมบูรณ์แล้วเนี่ยกลไกมันบังคับกันเองนะครับคนที่มันทำไม่ดีมันก็เป็นแกะดำมันก็ทุกคนก็ชี้หน้าอยู่นะครับ
ครับคุณสุรนันท์ครับตกลงเราจะปฏิรูปอะไรและปฏิรูปอย่างไร
ข้ามมาผมนึกว่าจะ
ให้พักเหนื่อย
อ๋อโอเค
เมื่อกี้ซัดจะยาวแล้วนะ
ผมคิดว่าสิ่งที่ผม outline อยู่ใน paper ที่แจกไปแล้วนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญผมคิดว่า ผมเห็นด้วยกับคุณอดิศักดิ์แต่ผมเห็นเกินไปด้วยผมว่าไอ้ 1% ก็ไม่ต้องไปจัดการมันไม่ต้องไปจัดการในแง่ไปปิด คือรัฐบาลเนี่ยไม่มีสิทธิ์บอกปฏิรูปสื่อถ้ายังปิดเว็บไซต์เป็นหมื่นเป็นแสนอย่างนี้ นะครับแล้วรัฐบาลก็ไม่ว่าจะรัฐบาลไหนแล้วรัฐบาลนี้ก็มีปัญหาเยอะใครอ่าน Wall Street Journal บทความล่าสุดเนี่ยก็ซัดรัฐบาลเรื่องนี้นะครับในเรื่องของการปิดเว็บไซต์การปิดกั้นต่างๆแต่เขาก็ซัดดีนะเขาก็ให้โอกาสท่านนายกเขามีวิดีโอคลิปของนายกอภิสิทธิ์อธิบายอย่างเงี้ยมันวิธีการนำเสนอแต่เขาก็ซัดเรื่องปิดบ้านปิดกั้นเพราะฉะนั้นมันไม่มีแล้วในโลกสมัยใหม่เนี่ยแล้วเดี๋ยวเราจะพูดกันด้วยว่าผมค่อยว่าเดี๋ยวคงต้องเข้าโซเชียลมีเดียแล้วเพราะว่าพี่อดิศักดิ์แกกำลังทวิตบอกไปแล้ว
แกมีอยู่ตลอดเวลา
เดี๋ยวความคิดเราไปไม่ทันแกออกไปก่อนแล้วนะครับแต่ว่าผมคิดว่าเรื่องเสรีภาพนี่เปิดไปเถอะ มันต้องเปิดกว้างเลยมันไม่ได้เปิดกว้างแค่ว่าเรามาท่องว่าประชาธิปไตยต้องเปิดกว้างแต่ว่ามันเป็นเครดิตของประเทศด้วย อย่างที่ผมยกตัวอย่างเนี่ยวันนี้สื่อต่างประเทศก็ตั้งคำถามก็คือเรื่องปิดกั้นสื่อเพราะฉะนั้นเปิดไปแล้วเปิดไปเนี่ยเปิดในทุกเรื่องเพราะว่าในทางการเมืองเปิด มันก็ดีมันเป็นการระบายออก เกิดเรื่องทุกทีครับเวลารัฐบาล ปิดช่องจะเสื้อเหลืองเสื้อแดงเกิดเรื่องทุกทีรุนแรงทุกทีเพราะปิดแล้วเนี่ยมันไม่มีที่ระบาย นะครับในทางการเมืองมันไม่มีที่แสดงความคิดเห็นไม่มีการเสนอออก นะครับ หรือทางเศรษฐกิจก็เหมือนกัน ท่านเปิดเนี่ยมันระดมสมองมันแลกเปลี่ยนมันมี interaction ถ้าเกิดเราจะบอกว่าเราจะสร้างเศรษฐกิจสร้างสรรค์แล้วเรายังบอกว่าช่องนี้ต้องเป็นสาระแค่นี้ช่องนี้ห้ามบันเทิงผมเห็นด้วยเปิดไปเถอะ มันเป็นเรื่องของการสร้างสรรค์ถ้าจะควบคุมเนี่ยผมคิดว่ามีควบคุมอยู่ไม่กี่เรื่อง แล้วมันต้องเป็นกฎหมายเฉพาะด้วยอย่างเช่นการล่อลวงเด็กการค้ามนุษย์ยาเสพติดไอ้สิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นปัญหาเนี่ยผมคิดว่าต้องให้ชัดแล้วอยู่ในกฎหมายเฉพาะอย่างกฎหมายคอมพิวเตอร์เนี่ยผมไม่ค่อยเห็นด้วยเพราะเป็นกฎหมายที่ให้อำนาจกว้างหมดเลยทั้งนั้นจริงๆแล้วออกมาออกแบบมาเพื่อป้องกันอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์แต่เอาไปใช้เพราะว่าอำนาจมันเยอะเอาไปใช้ในทางการเมือง มันมีปัญหา ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น คำจำกัดความกว้างๆเนี่ยมันไม่ควรมีอย่างเช่น เรา สามารถปิดตรงนี้ได้เพื่อความมั่นคงของรัฐเนี่ย มันต้องเลิกมันต้องเอาให้ชัดเลยว่า กฎหมายนี้แก้ไขอะไร ภาษาอังกฤษเรียกว่า rules of engagement การข้อปฏิบัติ อะไรที่ทำให้เราสามารถควบคุมเรื่องนี้ได้ ต้องให้ชัดนะครับเสร็จแล้วเนี่ย ในที่สุดแล้วเนี่ยเทคโนโลยีมันบังคับเอง ผมคิดว่ากฎหมายไทยเนี่ยในที่สุด มันช้าไปหมดกสช.เนี่ยออกตอนรัฐธรรมนูญมีกฎหมายปี 42 43 ต้องออกให้เสร็จในปี 43 44 เนี่ย ผมไปฮ่องกงมาผมเป็นรัฐมนตรีเนี่ยบอกโอ้ยยูยังออกกฎหมายแยกอยู่อีกเหรอของเราเนี่ยรวมกันแล้ว นะครับเรามารวมกันตอนปี 50 เป็นกสทช.กว่าจะตั้งกสทช.ได้จะไม่มีความหมายแล้ว เพราะทุกอย่างมาทางคลื่นอินเทอร์เน็ตทุกอย่างมาทางอีกคนละเรื่องกันแล้ว อีกหน่อยคนจะเสพสื่อเสพทางโทรศัพท์มือถือ กับน้องๆสาวๆที่แมงโก้ทีวีดูทางมือถือ ใช่ไหมมันไม่มีแล้วนะครับมันดูกันแค่นี้ฟังเฟซบุ๊กดูทวิตเตอร์ มันเป็น citizen report มันเป็นพวกท่านรายงานพวกผมก็ต้อง รับฟังด้วยเพราะฉะนั้น มันจะไม่มีกระแสหลักกระแสรองด้วยนะ ทุกคนมันจะเป็นสื่อหมดเทคโนโลยีมันเป็นคลิกเดียวและคลิกตรงนี้แหละสำคัญ เพราะในที่สุดแล้วมันมีความหมายอะไรความหมายก็คือว่า สิ่งที่คุณอดิศักดิ์มีสิ่งที่มติชนมีสิ่งที่เนชั่นมีเนี่ย ที่เขาบอกว่า content is king เนื้อหาคือสิ่งที่ภูมิปัญญา มันสำคัญที่สุด เพราะถ้าเกิดเขาไม่สามารถสร้างความสนใจ ในเนื้อหาที่เขานำเสนอได้ ถ้าเกิดเนื้อหานั้นไม่มีข้อมูลข้อเท็จจริงเพราะว่าพวกท่านทุกคนตรวจสอบได้และทวิตออกมาได้เลยว่าคุณอดิศักดิ์พูดอย่างนี้ไม่ถูกเพราะว่ามันมีข้อมูลอยู่ตรงนี้ลิงก์ไปให้ดูเสร็จ มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องนำเสนอเนื้อหาที่น่าสนใจ ตรงนี้แหละมันคือหัวใจ มันไม่เกี่ยวละ ผมว่าไอ้กฎหมายมันจะช้าไปหมดเลย แล้วจริงๆแล้วเนี่ยเปิดไปตรวจสอบกันเองวิทยุชุมชนตอนผมอยู่เนี่ยผมก็พยายามบอกว่าอ่ะถูกบีบนะครับการเมืองก็บอกว่าต้องไปปิดครับเปิดไปเถอะ พูดตรงผมหลับตาข้างหนึ่งบอกให้ตรงๆก็ได้ 3,000 4,000 เปิดไปเถอะแล้วเดี๋ยวมันก็ชนกันเอง ที่สุดแล้วเนี่ยคลื่นมันก็อยู่ไม่ได้เพราะว่าในที่สุดก็บ่นกันเองในจังหวัดแต่ละจังหวัดบางจังหวัดท่านก็บ่นก็บอกคลื่นมันทับกันจนมันฟังใครไม่รู้เรื่องเลย และในที่สุดแล้วเนี่ยผมกำลังรอจริงๆนะเพื่อผมเป็นรัฐมนตรีต่อผมรอจังหวัดนั้นน่ะแล้วเดี๋ยวค่อยมาวางผังกันเอาประชาคมมาวางผังกันว่า ไอ้ตำบลนี้อำเภอนี้จะมีวิทยุชุมชนเนี่ยคลื่นต้องอยู่ขนาดนี้นะ คลื่นตรงนี้ต้องอยู่ขนาดนี้นะคุณจะเล่นทุกคน2 กิโลวัตต์ชนกันจนไม่รู้เรื่องไม่ได้ โดยธรรมชาติมันก็เป็นอย่างนั้นเอง ครับตอนนี้เราจะไม่แคร์ละ พวกท่านจะเป็นอินเทอร์เน็ตวิทยุอินเทอร์เน็ตหมดละ ไอ้คลื่นเนี่ยมันจะเหลือจริงๆในที่สุดนะคลื่นมันจะเหมือนคลื่น AM อ่ะ มันจะเหลือจนกระทั่ง ยิ่งถ้าเกิดรัฐบาลใจกว้างแล้วก็รีบบรอดแบนด์เร็วๆนะ 3G เร็วๆนะ หมดครับ ไอ้เรื่องที่มาคลื่นเนี่ยมันไม่ทะเลาะกันละมันจบละ
ครับ
งั้นตรงนี้เนี่ยผมว่ามันเป็นโลกใหม่เดี๋ยวโลกใหม่ค่อยคุยให้คุณถากูลก็คุยนิดนึงครับ
ครับงั้นให้พี่โต้งปิดท้ายประเด็นปฏิรูปอะไรปฏิรูปอย่างไรเดี๋ยวจะมาคุยเรื่องเซ็นเซอร์แล้วไปสู่โซเชียลมีเดีย ครับ
ผมพวก old media ผมพูดได้แต่เรื่องเก่าๆรัฐถอยออกไป อย่ามายุ่ง ถอยไปได้ เพราะถึงคุณอยากคุมคุณก็คุมไม่ได้ ทันทีที่คุณเปิด 3G ยังไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับเอาเคเบิลทีวีก่อนตอนนี้เคเบิลทีวี รับได้ประมาณ94ช่องใช่ไหมนั่นเดี๋ยวเคเบิลอ่ะไม่ใช่มาทางจานดาวเทียมนะเคเบิลที่อยู่ในต่างจังหวัดเนี่ยที่มาทำเส้นเนี่ย นะครับเป็นอนาล็อกตอนนี้ยังเป็นอนาล็อกอยู่คุณรับได้94ช่อง ทันทีที่โครงข่ายเปลี่ยนเป็นดิจิตอล เริ่มต้นคือคูณ8ต่อไปคือคูณ10ต่อไปคือคูณ20คุณมี เป็นพันช่อง รัฐบาลมีปัญญาไปคุมเหรอครับ คุณคุมคนผลิตเมืองไทยได้คุณคุมผลิตที่ต่างประเทศได้เหรอครับคุณคุมวอชิงตันโพสต์คุณคุมวอลสตรีทเจอร์นัลได้เหรอครับ คุณเพิ่งไปปิดวิกิลีก ที่แฉเรื่องเมืองไทยวิกิลีกบอกปิดไปเลยครับวิกิลีกออกแถลงการมาแล้วนะครับ แล้ว วิกิลีกบอกเดี๋ยวข้าพเจ้าจะทำให้ดูว่าไอ้ที่รัฐบาลคุมเนี่ยมันเด็กๆ ว่าคุมไม่ได้ แล้วจริงๆไม่ว่าโดยหลักการนะครับหรือโดยข้อเท็จจริงคุณคุมไม่ได้คุณอย่าคุม คุณถอยไป คุณกลับไปเป็น regulator อย่างที่คุณอดิศักดิ์หรือคุณสุรนันท์ว่าคือ คุณจัดการกับสื่อด้วยเนื้อหาของมันถ้ามันผิด มันทำให้เกิด การยั่วยุทางเพศมันทำให้เกิดความรุนแรงมันล่วงละเมิดสิทธิของผู้อื่นมันมีกฎหมายที่จัดการมันอยู่แล้วจัดการเป็นเรื่องเรื่องเป็นเนื้อเนื้อไป แต่อยู่ๆคุณจะบอกว่าไอ้นี่ไม่ดี ผมปิดหรือผมไม่ให้เปิด หรือผมแกล้งมันคุณทำไม่ได้นะครับ ถ้าคุณจัดการซีกรัฐได้เนี่ย ปัญหาหายไปครึ่งหนึ่ง ปัญหาที่เหลือสังคมท่านกับผมมาว่ากันเอง ซึ่งว่ากันทุกวันอยู่แล้ว นะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ยอย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้คือสื่อเนี่ยเปลี่ยนไปทุกวัน นะครับ การเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องปกติผมธรรมะธรรมโมหน่อยผมหนังสือพิมพ์พระ ผมเชื่อพระไตรลักษณ์ผมเชื่ออนิจจังทุกขังอนัตตาผม ไม่เที่ยงตั้งอยู่ไม่ได้แล้วมันบังคับไม่ได้ นะครับผมน่ะต้องเปลี่ยนทุกวันใครพูดอะไรมาก็ต้องเอามาคิดว่า คนอ่านบอกอย่างนี้เว้ยไม่นั่นไม่ได้ถ้าเขาไม่ซื้อเราล่ะวันนี้เขาไม่ซื้อเล่มหนึ่งพรุ่งนี้ไม่ซื้ออีกเล่มปีหนึ่งไม่ซื้อ365เล่มเป็นเรื่องนะครับ คุณกำพลเคยเดินไปกลางทุ่งนา4 กิโลเพื่อขายหนังสือพิมพ์วันละเล่ม เพราะว่าปีหนึ่งจะขายได้เพิ่มอีก365เล่มนิดเดียวเนี่ยมันสำคัญมาก นะครับ พอมันตั้งอยู่ไม่ได้มันต้องเปลี่ยนเนี่ย จะเปลี่ยนมากเปลี่ยนน้อยมันอยู่ที่ท่านบอกกับผม เปลี่ยนธรรมดามันเรียกวิวัฒนาการ มันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนของมันกว่า หางจะหายไปจากมนุษย์ก็ใช้เวลาประมาณ2 ล้านปีใช่ไหมค่อยๆเปลี่ยนกว่าจะลงเดินดิน แต่อยากให้มันเปลี่ยนเร็วได้ คิด เจมส์วัตต์คิดเครื่องจักรไอน้ำปั๊บ300 ปีปฏิวัติอุตสาหกรรมมันเปลี่ยนโลกไปอย่างสิ้นเชิง อัตราเร่งมันเพิ่มขึ้นท่านอยากให้มีอัตราเร่ง ท่านจัดการมาเลยเดี๋ยวสื่อมันต้องปรับตัวของมันเองสังคมบอกยังไงสื่อเป็นอย่างนั้น มันไม่ได้มีสื่อหลักอย่างที่นั่งเห็นกันอยู่เนี่ยมันมีที่คุณสุรนันท์กับคุณอดิศักดิ์โดดเข้าไปเต็มตัวแล้วคือไอ้ social network ทั้งหลายแหละ การสื่อสารที่ ทุกคนเป็นทั้ง ผู้ส่งสารและผู้รับสาร โลกมันไปถึงขนาดนั้นแล้วทำไมรัฐบาลไทยยังปฏิรูปสื่ออยู่เลย ผมก็ติดอยู่แต่วงวนตรงนี้ขอโทษที
ครับพี่เปียกให้หยุดก่อนนะฮะ พักดื่มน้ำปัสสาวะ เป็นตอนเด็กๆใช่ไหมครับเชิญทุกท่านพักเดี๋ยวกลับมาคุยเรื่องโซเชียลมีเดียกันต่อนะครับเดี๋ยวจะพาดพิงรัฐบาลต่อนะช่วงท้าย
แล้วบางทีการที่เกิดการเปลี่ยนแปลงในพื้นที่นั้นเนี่ย ผมว่าบางสเกลก็อาจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เฉพาะพื้นที่เล็กๆแต่มันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับที่ส่งผลด้วยนะผมว่านี้ก็น่าจะเป็นจุดหนึ่งที่วิทยากรหลายท่านก็ได้พูดมาว่า ทั้งหมดทั้งหลายแหล่เนี่ยเริ่มที่ตัวเรานี่ถ้าเริ่มที่ตัวเราแล้วไปทำจุดเล็กๆเนี่ยนะครับแล้วถ้าพวกเรารุ่นนี้ สามารถที่ทำให้เกิดการต่อเชื่อมในจุดเล็กๆต่างๆได้เนี่ยมันก็น่า
ก็ผลในทาง ผลกระทบอื่นก็ไม่มีไม่มากเท่าไหร่ซึ่งผมก็คิดว่า แม้กระทั่ง People Channel ให้เขาเปิดมันขึ้นมาเถอะ เขาตะโกนดังๆยังไงมันก็จะคล้ายๆกันแหละเพราะตอนนี้คือคนก็เรียนรู้แล้วว่าอะไร มันเป็นข่าวเป็นความจริงหรือเป็นความเท็จเขาแยกได้นะครับเพราะเขาเลือกฟังแล้วสื่อมันก็เยอะขึ้นมากคือเอาว่าแค่ 6-7 เดือนปีนึงเนี่ย ผมว่าเปลี่ยนเยอะมากเลยมันเร็วมากเลยนะสื่อเปลี่ยนไปเร็วมากเลยทั้งคนที่รับสื่อกับคนที่ทำสื่อ มันเปลี่ยนดุลความสัมพันธ์เปลี่ยนไปเยอะเลย
คุณสุรนันท์ฮะ
ก็นิดเดียวครับจริงๆแล้วผมคิดว่ามันเป็นกระบวนการเรียนรู้คือเราถูกปิดมานานคือมันมีกระบวนการปิดกั้นอะไรที่เราคุยกันเนี่ย แต่ว่าพอมันเปิดมาเนี่ยเราไม่คุ้น คือจริงๆแล้วในอเมริกาเนี่ยมันเรื่องปกติแล้วไอ้สื่อสุดขั้วนั่นมีอยู่แล้ว แล้วมันก็เป็นเสรีภาพ นีโอนาซีในอเมริกายังมีเลยอ่ะวิทยุชุมชนของเขา
ออกได้
เอาออกได้ ใช่ไหมฮะตราบใดที่เขาไม่ไปละเมิดสิทธิคนอื่นเขาก็พูดไป Fundamental Christian โอ้โหขวาจัดสุดๆโอบามาประธานาธิบดีโอบามายังทะเลาะกับ Fox News เลย Fox News ก็ขวาก็ว่ากันไปใช่ไหมแต่เราพอดีเราไม่คุ้นผมไม่คุ้นปั๊บผมเองก็เป็นนะตอนเรานั่งเป็นนักการเมืองเราเห็นผมพูดได้ยังไงพูดได้ไงเอารูปเราไปกระทืบบนเวทีอะไรพวกนี้มันก็ไม่สนุกเท่าไหร่แต่ว่าในที่สุดก็ต้องยอมรับว่านั่นก็เป็นมุมมองของเขาไอ้นี่ก็เป็นมุมมองของฝั่งนี้ไอ้ตรงกลางเนี่ยก็จะเริ่มรู้ ใช่ไหมฮะว่าบางเรื่องฉันก็ฟังนะบางเรื่องที่ ASTV พูดเขาอาจจะมีเหตุผลของเขา เราก็ต้องเริ่มคิดว่าทำไมเขาคิดอย่างนั้น บางเรื่องก็ People Channel หรือตอนนี้เป็นอะไร D Station หรืออะไรเนี่ยนะมันก็จะมีความรู้สึกว่า ไอ้นี่บางเรื่องก็มีเหตุผลบางเรื่องไม่ใช่บางเรื่องที่เขาแฉออกมาอาจจะจริงก็ได้นะรัฐบาลไม่เห็นตอบก็ว่ากันไป
Voice เป็นไงครับ Voice TV
Voice ก็แหมเราไม่ใช่ผมก็ไปคอมเมนต์ในนั้นแต่ว่า Voice เองก็พยายามที่จะทำให้เป็นกลางคือไม่ความเป็นกลางมันไม่มีหรอกทางการเมืองเราพูดตรงๆแต่ทำอย่างไรที่จะพยายามให้เสนอสิ่งทุกด้านก็ต้องพิสูจน์กันไปเพราะจริงๆแล้ว